ใช่คือเหมือนเขาก็ระดมวันนี้คุณน้ำผึ้งเขาก็ระดมทุนกันนั่นแหละแล้วเขาก็เอามาแจก เพราะบางคนไปก็คือแบบ นะ ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีด้วยอ่ะ คิง คิงสปินโลเลต ใช่ใช่คือคือคือไปกันเหมือนครอบครัว แต่อีเสื้อเหลืองนี่คือ I follow you นะคิง thank you เอกกัส คือฉันชอบ feel ของม็อบที่แบบเป็นตอนนี้คือมันแบบมาช่วยกันอะ แต่เสื้อเหลืองคือแม่งจ้างอย่างเดียวอะ สวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหล hi hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล อะไรนะ ก็รู้แค่ใส่เสื้อเหลืองอ่ะอีดอกแค่ใส่แค่ใส่เสื้อเหลืองแล้วบอกว่ารักพ่อกูคือคนดี ประเทศประสาทแดงอีดอก ลูกพ่อนี่เลือดมันแรงจริงๆนะ ตายไปแล้วลูกยังเหี้ยได้อยู่ ใครอะสวัสดีค่ะอ๋อพี่คนนี้ สวัสดีทำอะไรอยู่ทำงานไหม พี่โอเคเก้าหก นี่อ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ บายโน่ฮัลโหล ขอบคุณค่ะ แพ้ thank you ไลไลมาแอด